สวัสดีครับทุกๆท่านที่เข้ามาติดตามรับชมนะครับสำหรับตอนนี้นะครับผมก็อยู่ที่วัดเทพนรรัตน์นะครับ ที่หมู่สี่ตำบลนาดีจังหวัดสมุทรสาครนะครับ ซึ่งถือว่าเป็นวัดบ้านเกิดของผมนะครับซึ่งเมื่อสมัย ผมตอนเด็กๆนะครับเมื่อเมื่อถ้าย้อนกลับไปเมื่อประมาณสี่สิบปีที่แล้วนะครับวัดนี้ก็จะเป็นเหมือนสำนักสงฆ์เป็นวัดจากนะครับ ก็คือเป็นสำนักสงฆ์มุงด้วยจากนะครับเป็นวัดเล็กๆนะครับแต่ว่าปัจจุบันพัฒนาขึ้นแบบ เรียกว่าก้าวกระโดดเลยนะครับก็คือ เป็นวัดที่ มีการพัฒนามีการเปลี่ยนแปลงเยอะมากนะครับแล้วก็ มีชาวมอญชาวพม่าที่มาทำงานอยู่ที่มหาชัยเนี่ยนะครับมา เข้าที่วัดนี้เป็นจำนวนมากนะครับ นี่นะครับก็เป็นตัวอย่างของสาวมอญและสาวพม่านะครับสำหรับวันนี้นะครับก็เป็นวันอาทิตย์ก็เป็นวันหยุดของบรรดาสาวๆโรงงานที่นี่นะครับซึ่งก็จะมีหลายคนมาทำการกุศลที่วัดนะครับบางก็มาทำความสะอาดห้องน้ำ มาจัดดอกไม้แล้วก็มาทำความสะอาด บริเวณรอบๆเจดีย์นะครับมาไหว้พระมาทำความสะอาดบริเวณรอบๆเจดีย์นะครับซึ่งก็เป็นบรรยากาศที่ดูดีเลย สำหรับวันนี้นะครับผมก็เดินทางมาร่วมงานบวชหลานชายนะครับซึ่งจะทำการอุปสมบทที่วัดนี้นะครับ ก็เลยถือโอกาสเก็บภาพบรรยากาศโดยทั่วๆไปของวัดนี้มาให้ดูกันนะครับ สำหรับเอกลักษณ์ที่ชัดเจนของวัดนี้นะครับก็จะเป็นเจดีย์สีทองขนาดใหญ่นะครับที่เห็นอยู่ในภาพนะครับ ซึ่งเจดีย์นี้นะครับที่ยอดก็จะมีการประดับไปด้วยทองคำแท้นะครับแล้วก็เจดีย์นี้นะครับก็ถูกสร้างขึ้นตามสถาปัตยกรรมของชาวมอญนะครับ ซึ่งเจดีย์นี้นะครับถ้า จากเท่าที่ผมสังเกตนะครับก็จะเป็นเจดีย์ที่ย่อส่วนมาจาก เจดีย์ที่เมืองพะโคนะครับเจดีย์มุเตาที่เมืองพะโคนะครับ มุเตาภาษามอญก็คือแปลว่าจมูกร้อนนะครับซึ่ง เจดีย์จริงๆเนี่ยที่เมืองพะโคหรือเมืองหงสาวดีเนี่ยก็จะเป็นเจดีย์ที่ใหญ่มากนะครับสูงใหญ่นะครับเวลามองที่ยอดเนี่ยจะต้องแหงนหน้าขึ้นไปมองนะครับจนกระทั่ง พระอาทิตย์เนี่ยส่องมายังหน้าจนกระทั่งจมูกร้อนนะครับซึ่งก็แปลเป็นที่มาของคำว่ามูเตามูเตาก็แปลว่าจมูกร้อนนะครับซึ่งเป็นภาษามอญซึ่งเจดีย์นี้นะครับก็มีการย่อส่วนมานะครับ จากข้อมูลที่ผมได้รับนะครับที่ได้คุยกับพี่น้องแล้วก็ได้คุยกับคนท้องถิ่นแถวๆนี้นะครับก็บอกว่าเจดีย์นี้นะครับ เป็นฝีมือการสร้างของชาวมอญล้วนๆนะครับ ซึ่งหลวงพ่อนะครับก็ไปเอาชาวมอญมานะครับหลวงพ่อเองก็มีเป็นคนเชื้อสายมอญนะครับแล้วก็ไปนำนายช่าง ช่างชาวมอญมาทำการสร้างเจดีย์นี้นะครับ ซึ่งถ้าผมคาดการไม่ผิดนะครับก็เจดีย์นี้นะครับก็เป็นเจดีย์ ดังที่บอกนะครับก็คือย่อส่วนมาจากเจดีย์ที่อยู่เมืองหงสาวดีนะครับจากเมืองหงสาวดีนะครับหรือเมือง อ่าฮันตาวดีที่พม่านะครับหรือเมืองพะโคนะครับก็เป็นเจดีย์ที่สวยงามนะครับเหลืองทองอร่าม